อ่ะฮะ
เจดีย์เนี่ยคือวัดพระแก้ว
ตรงนี้เลยวัดพระแก้ว
ใช่เนี่ยนี่คือวัดพระแก้ว
อ๋อ
แต่ตรงเนี้ยทหารเหล่านี้รักษาพระองค์ยิ่งชีพ
จริงดิ
จริงยืนไม่ต่ำกว่า6 ชั่วโมงต่อคน
โอ้โห โอ้โห เห็นแขนก็
คือวาดมือทั้งหมดเลยเนี่ยเห็นไหมสังเกตไหมเห็นไหมลายเส้นบางอันก็ไม่เท่ากันนู่นนี่นั่นนะมันคือลายวาดมือทั้งหมด ก็คือผู้นำศาสนาโลกอ่ะก็มาที่นี่
ก็คืออะไรเนาะ โอ้เคยมาที่นี่แล้ว
ใช่นี่ไงเขาจะ
โอเคสวัสดีครับสวัสดี กับ EP ต่อมาหลังจากที่เราไปวัด
อ่ะ
วัดอารุณ
<laughs>
อารุณ
อรุณ
อารุณแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ พระราชวังอ่ะทุกคนโอ้โหแบบว่า นี่จะเป็นพื้นฐานของวังที่กรุงเทพเลยใช่ไหมหนุ่ม
ใช่ครับเป็นศูนย์กลางเมืองหลวงการบริหารประเทศเป็นที่ประทับที่ทรงงานของพระมหากษัตริย์
โอเคเดี๋ยวก่อนจะ ไปที่ตรงนั้นอ่ะ เราสงสัยไอ้ตรงนี้มากอ่ะ เฮ้ย มีบันไดเลื่อนอยู่ตรงนี้ด้วย อันนี้ไป รถ MRT เหรอ
เป็นอุโมงค์ครับผมเป็นอุโมงค์เพื่อที่จะทะลุไป
รู้ไหมว่าสงสัยอะไร ถ้าทำแบบนี้เวลาฝนตกล่ะ
อันนี้ต่างประเทศอันนี้ที่นี่รับรอง safety เรียบร้อยว่าไม่มีการเกิดไฟฟ้ารั่วไฟฟ้าช็อตใดๆทั้งสิ้นเพราะสิ่งวัสดุทุกอย่างคือสามารถกันน้ำกันไฟได้ทุกอย่างใช่มาตรฐานต่างประเทศ
อ่า <laughs> อ๋อก็ว่าอยู่ทำแบบนี้ไม่กลัวแบบ เวลาฝนตกมันจะช็อตเหรอ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ปลอดภัยทุกอย่าง
โอเคนั่นก็
safety
ต่อเลย
ตรงนี้จะเป็นที่ทรงงานนะครับของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ ย้ำนะครับว่าเป็นของทุกพระองค์
ทุกพระองค์เลย
ยกเว้นว่าถ้ามีงานภารกิจที่เป็นการส่วนพระองค์เนี่ยก็จะมีการบริหารงานหรือจัดการงานที่วังส่วนตัวหรือวังส่วนพระองค์นั่นเองนะครับ
อ่าฮะ อืม
ที่นี่คือใจกลางเมือง
ใจเป็นใจกลางเมืองเลย
ใช่
ว่าคนออกมาเยอะจังเนี่ย
ข้างหน้าด้านหน้าตรงต้นไม้ซ้ายมือจะเป็นสนามหลวงเมื่อก่อน
ตรงไหน
เขียวๆเห็นต้นไม้เยอะๆนั่นไหม
ตรงนี้เลยเหรอสนามหลวง
ใช่นี่คือสนามหลวง อันนี้คือวัง ตอนนี้ที่มันเขียนว่าประตูวิมานเทเวศข้างในมันจะมีห้องซอยเล็กๆเล็กๆเต็มไปหมดเลยมันจะเป็นที่ทำงานของแต่ละส่วนงานอยู่ข้างในมันจะเป็นชั้นๆข้างในนะครับ
อืม อือฮึ
นี่เห็นข้างหน้านั้นไหมที่ยอดสีขาวๆแล้วหน้า สุดสายตานู่นเลยนะตรงนั้น
คือ
คือศาลหลักเมือง
ศาลอะไร อ๋อ
ศาลหลักเมืองของกรุงเทพมหานคร
นี่คือเมืองกรุงจริงๆด้วย เพราะเขาบอกว่าห้ามรถเข้าทำไมตำรวจเอารถเข้าได้อะ
ของตำรวจ
อันนี้หยอกอันนี้หยอก โอ้โหแบบ เผื่อ หรือว่าขี้นกตกซะอีกเหรอ
<laughs> ไม่มี
เย็นมากเลยอ่ะ จะว่าไปตรงนี้เย็นกว่าที่วัด อรุณ <laughs> ใช่ไหม
ลม
ลมดีอ่ะ
เนี่ยอันวังที่เราเข้าบ่อยๆก็คือด้านในตรงนี้ ที่เข้ามาบ่อยๆ
อ๋อ อันนี้เขาให้เข้า
ประชาชนเข้าได้แต่มันอยู่แค่ชั้นนอก
อืมก็โอเคแล้วนะ
อยากเข้าไหมล่ะ
เขาให้ถ่ายได้ไหมข้างใน
ถ่ายได้แต่ก็
ฮะ
เขาน่าจะมีงาน
เอ้าทำไมคนเข้าได้ล่ะ
เข้าได้แต่ว่าเหมือนกับว่ามันน่าจะมีงานอะไรบางอย่างคนน่าจะเริ่มเยอะจริงๆเขาเปิดได้เปิดเข้าได้
ไปดูไหม ไปดูไหม
ได้
ไป เอาเราจะไปถ้าไม่เข้านี่จะไปที่ไหน
เข้าด้านหน้าจะเป็นวัดพระแก้ว อยู่ติดกันเลยรั้วเดียวกัน
อ๋อ อ๋อ โอเค เนี่ยคนเข้ามาเยอะมากอ่ะตำรวจจะว่าอะไรไหมโอ้ยกรุณา งดการถ่ายรูป
ลูกทหารห้ามถ่ายรูปทหาร
ฮะ
มีรูปชุดประจำการแต่
อ๋อ
รอบนอกตรงนี้ก็คือได้
ถ่ายตรงนี้ก็ได้
นี่ถ่ายได้บริเวณตรงนี้ได้
อืม
เนี่ยเห็นเจดีย์นี่ไหมเจดีย์เนี่ยคือวัดพระแก้ว
อ่ะ ตรงนี้เลยวัดพระแก้ว
ใช่เนี่ยคือนี่คือวัดพระแก้ว
อ๋อ
แต่ตรงเนี้ยอันนี้ที่หลังคาตรงเนี้ยก็คือเป็นวังตัวเนื้อวังอันนี้คือที่เราอยู่ตรงเนี้ยตัวพื้นที่รอบนอก เอาจริงขาสั้นไม่ได้
อ๋อจบเลยทุกคนเนี่ย
<laughs> โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ค่อยมาใหม่
ไม่เป็นไร เข้าไม่ได้ทุกคน
นี่
ใส่กางเกงแบบนี้มา ฮะโอ้ใช่อ่ะนี่ไงเนี่ยมันมี
เนี่ยต้องใส่กางเกงขายาว
บอกอยู่อ่ะนี่ไง ผู้หญิงล่ะ ผู้หญิงก็ไม่ได้ใช่ไหมแบบเนี้ย
ไม่ได้ แต่มันต้องมีผ้าคลุมเนี่ยเขาก็เลยแบบต้องไปหาผ้าคลุมมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอเคไป ไม่เป็นไรเนาะ นี่ก็จะเป็นวิวเอาวิวให้ดูแค่นี้ก่อนนะแล้วก็จะไปที่วัด พระแก้วแล้วกัน โอเค เราจะไปที่วัดพระแก้วแล้วกัน ทำไมเขามีรูปติดอยู่ตรงเนี้ย
เพราะว่าเขาใส่แมสเขาไม่รู้ว่าหน้าทหารคนเนี้ยหน้าตาเป็นยังไง
โอ้โห
ทหารเหล่านี้รักษาพระองค์ยิ่งชีพ
จริงดิ
จริงยืนไม่ต่ำกว่า6 ชั่วโมงต่อคน
โอ้โห
ยืนแบบนิ่งๆ ถ้าข้อมูลไม่ผิดนะยืนนานมาก
6 ชั่วโมง
ใช่ถ้าข้อมูลไม่ผิดนะยืนเพราะมันต้องสับเปลี่ยนเป็นเวรเป็นกะเป็นอะไรอย่างเนี้ย
เรายืนรอหนุ่มแค่30 นาทีอะขาแข็งอะ
อันนี้มันเป็นทาง มันเดินอุโมงค์หน้าพระลานก็คือแบบเดินลัดเลาะไปข้างในได้เราจะไปวัดพระแก้วก่อนไหมหรือว่าไปวัดนี้ก่อน
ไปพระแก้ว
ไป
ตรงนี้เหรอ
วัดพระแก้วเดินมาอีก
ไป
นี่ด้านหน้านี่
โอเค สนามหลวง ก็มีคนมาเที่ยวไหมสนามหลวง
มีเมื่อก่อนมีเยอะแยะแต่ตอนนี้ก็คือคนเขาเรียกว่าอะไรครับเขาประกาศให้มันเป็นพื้นที่สำหรับไว้ทำงานของทาง
มัน
ราชการอย่างเดียว
อ๋อ เขาชอบจัดงานอยู่ตรงสนามหลวงใช่ไหม
ใช่ งานราชพิธีนะ
อืม
เออที่ลาวมีพิพิธภัณฑ์มีแบบมีชีวิตไหม
ยังไงอ่ะ
พิพิธภัณฑ์ที่แบบว่ามีส่งเสียงได้ อ่า อยู่ๆก็เหมือนกับ ภาพเคลื่อนไหวเองได้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเนี้ยมีไหม
ยังไม่มีนะน่าจะยังนะ
ยังไม่มี แล้ว
อาจจะมีแหละ
ที่ลาวเป็นยังไง
ของพิพิธภัณฑ์ก็มีแต่โชว์ของอะไรที่เกี่ยวข้องอ่ะ
ของโบราณ ของโบราณตั้งโชว์อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ โอ้นี่ไง
อันนี้คือรัชกาลที่9
ในหลวงรัชกาลที่9ครับทุกคน นี่ ในหลวงที่ประชาชนไทยรักมากคนนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ตั้ง60 ล้านคนรักยิ่งชีพ อยากไปดูไหมล่ะพิพิธภัณฑ์
เขาให้เข้าเหรอ
เขาได้อันนี้ต้องเดี๋ยวต้องซื้อตั๋ว
อือฮึ
เข้าไหมล่ะ ก็น่าสนใจอยู่นะ
แพงไหมล่ะเข้าอ่ะ
ไม่แพงค่าเข้าอ่ะ
หอพิพิธภัณฑ์มีชีวิต
คำว่าพิพิธภัณฑ์มีชีวิตก็คือมันจะเป็นเรื่องเล่ามีไกด์นำให้พูดให้ภาพเคลื่อนไหวให้เราแบบอะไรอย่างเนี้ย
เขาให้ถ่ายไหม
ถ่ายได้
เหรอ อยู่ตรงไหนล่ะ
เนี่ยอยู่ใกล้ๆอยู่หัวมุมหน้า
เราไปวัดพระแก้วก่อนแล้วก็ จะไปก็ค่อยไป
ได้ ค่ะอันนี้คือศาลหลักเมืองที่เราบอกเมื่อกี้
อ่าฮะโอเคตอนนี้เราก็มาถึงที่ ศาลหลักเมืองอยู่มุมซ้ายมือก็จะมีรูปของร10ใช่ไหมเรียกสั้นๆไหม
ใช่ร10
ร10
ก็
ร10 ราชการที่ 10ที่นี่ก็น่าจะเป็นใจกลางเมืองของกรุงเทพ
คือรัชกาลที่ 10
ศาลหลักเมืองชื่อเต็มว่าอะไร
ก็ เขา
ก็ศาลหลักเมือง
ใช่เขาเรียกศาลหลักเมืองเลย
ทุกคนไม่ต้องตกใจนะที่ผมผอมขนาดนี้ได้ก็คือ นี่ไงมาที่ไทยก็เดินเดินเดินอยู่ทุกวันน่ะ
ออกกำลังกายครับผม
ใช่ เราเผาผลาญไขมัน
เพราะว่าประเทศไทยของอร่อยเยอะเราต้องกินกินเยอะๆแล้วก็เราต้องเดินเราต้องเดินครับ
ใช่ เหมือนตอนเช้าเราทานไอ้ ข้าวมันไก่อ่ะตอนเที่ยงเนาะทานข้าวมันไก่อ่ะ เยอะมากอ่ะ โอ้ yes
นี่ถึงแล้ว
ว้าว ตรงนี้จะเป็นด้านหน้าเหรอด้านหน้าเข้าตรงไหนล่ะ
ใช่ นี่ไง
ตรงนี้เลย
ด้านหน้าใช่ อันนี้คือศูนย์ราชการสำคัญ
มันไม่เห็น ฮะ
ของประเทศไทยรักษาความมั่นคงของประเทศ
กระทรวงกลาโหม
กระทรวงกลาโหมกระทรวงที่ดูแลความมั่นคงของประเทศ
โอ้ รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมก็เขาก็อยู่ที่นี่
ใช่ ถูกต้อง
โอ้ว้าว
แล้วก็เป็นสถานที่ราชการด้วยแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่ริมกำแพงของตัวตึกเนี่ยสามารถถ่าย เป็นสถานที่เป็น location ที่ให้ภาพยนตร์หลักภาพยนตร์เนี่ยมาถ่ายทำ
นี่ไงเนาะดูข้างหน้านี่ไง
ใช่
มันจะมี พวกปืนใหญ่อ่ะ
ใช่
มันเหมือนปืนโจรสลัดอ่ะ ปืนอยู่ที่เรือปืนคก
นี่วันนี้มีป้ายบอก
ว่า
วันนี้พระบรมมหาราชวังเปิดทำการปกติจะเปิดแล้วก็มีปิดด้วย
วันนี้เปิดใช่ไหม
ใช่ก็ที่เราเข้าไปเมื่อกี้ไงแล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นมาแล้วเราเข้าไม่ได้
เสียใจเลย แล้วเราจะเดินไปตรงไหนคราวนี้ ยังไม่ถึงประตูเข้าวัดพระแก้วเลย
เดี๋ยวพี่ ยังไม่ถึง จะถึงแล้ว
ให้มันกว้างจัง พูดตรงๆนะตอนเนี้ยปวดขาแล้วก็
ผมบอกคุณแล้วครับว่านั่งรถครับ
พื้นเท้ามากเลย ไม่เป็นไรเราก็ ออกกำลังกายไง
<laughs>
กลัวหนุ่มแบบอยากให้ หนุ่มอ่ะผอมเร็ว
อ๋อเป็นห่วงเพื่อนว่างั้น
ๆใช่ ไม่เจอกันแค่8 ปีทุกคนก็ดูผอมไปหมดเลย
เอาแน่นอนแล้ว สภาพแวดล้อมอาหารการกินทุกอย่าง มันอุดมสมบูรณ์
<laughs> เนี่ยเขาก็แบบเป็นหญ้าเป็นอะไรเขาก็ตัดตลอดอ่ะ
ตรงนี้สถานที่เขาเรียก อีกหนึ่งสถานที่ที่นิยม
คืออะไร
เขาเรียกอะไรนะ ผู้กำกับเขามาเลือก location ในการถ่ายทำภาพยนตร์กัน
อ๋อ
นี่อิฐแดง
เป็นหนังสไตล์แบบไหน
แนวพีเรียด
ฮะ
แนวพีเรียด
ไม่เข้าใจอ่ะ
คืออารมณ์เหมือนประมาณว่ากึ่งโบราณกึ่งสมัยใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เรียกว่าไงนะ
พีเรียด
พี่เรียบ
พี
พี่
เรียด
เรียบ
สระเอรอเรือสระอียอยักษ์ดอเด็ก
พี่เรียบ โอเค เราทุกคนเราก็ถ่ายไปแล้วก็คุยไปด้วยก็ดีกว่ามาคนเดียวไม่มีข้อมูลอะไรอ่ะมากับหนุ่มก็ข้อมูลก็จะแน่นนิดนึง
นี่เห็นไหม
แล้วก็ <laughs> ตากแดดอย่างเดียว
ตรงนี้เห็นไหม มันมี ระเบียงยื่นออกมา
อันนี้น่าจะให้ แบบในหลวงอะไร ออกมายืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
นั่นไง
แล้วแต่วาระแล้วแต่โอกาสที่จะมีพระมหากษัตริย์หรือในหลวงของเราเนี่ยสมเด็จพระราชินีเองหรือพระองค์ใดพระองค์หนึ่งก็ตามเนี่ยเวลามี อะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องแจ้งให้ประชาชนทราบเมื่อก่อนสมัยก่อนจะต้องออกมายืนตรงนี้ เนี่ยแล้วก็ป่าวประกาศแล้วพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะก็จะอยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้กันทั้งหมด
อ๋อ
หรือจะประกอบพิธีกรรมอะไรก็แล้วแต่บางส่วนก็จะประกอบที่นี่แต่ด้วยยุคและสมัยใหม่ตอนนี้ทุกคนเข้าถึงได้ก็คือทำพิธีด้านใน
อือฮึ อ๋อฮะ
แต่ตอนนี้ก็มีไว้เป็นอนุสรณ์
เอาไว้ให้ดู
นะครับใช่
อ๋อนี่ไงทุกคน ประชาชนก็จะมายืนอยู่ตรงเนี้ย
ใช่อยู่ละแวกนี้ทั้งหมดเลย
ฟัง อือฮึ ตรงนี้นักท่องเที่ยวไม่เยอะเนาะ ไม่ใช่ว่าตรงนั้นเราเดินไปเป็นอะไรนะหรอเป็น ทางเข้าปากน้ำไม่ใช่มั้งตรงนั้นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ที่รถเราออกมาเมื่อกี้เมื่อตอนสายไงที่เรานั่งรถตุ๊กๆมาที่เขาบอกว่านิดเดียวจะถึงวัดพระแก้วแล้วก็วนเข้าทางวัดโพ
ใช่ อ๋อเลี้ยวเข้าไปตรงนั้นใช่ไหม
ใช่เลี้ยวเข้าไปเขาไม่ได้ผ่านหน้าฝั่งนี้ไง
ถ้างั้นก็เราก็เดินใกล้จะได้หนึ่งรอบแล้วอะ
อันนี้คือนะเดี๋ยวเราจะพาไป
ไป
เรียกไม่ถูก
เอา <laughs> เงียบซะงั้น <laughs> เออ
เดี๋ยวนะ
ดี
สมอง
<laughs> ไป
อ่ะเดี๋ยวพี่เอาอ่ะมีให้เลือกว่าจะไปไอสถานี ที่ ตกแต่งสถาปัตยกรรมแบบไทยสวยงามกับจะมาที่พิพิธภัณฑ์แบบมีชีวิตอยากจะไปแบบไหน
ชี้ชีวิต
มีชีวิต
ใช่
ถ้ามีชีวิตงั้นก็เดี๋ยว
ยังไม่เคยเห็น
ปิด คลิปเลยก็ได้
ไปคลิปเลยตรงนี้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวหามุมให้ตรงป้อมก็ได้แล้วก็มาปิดคลิป
โอเค ครับก็คือเราจะเดินความจริงก็จะเดินเข้าไปอยู่ที่ในวังแต่ว่าเขาไม่ให้เข้าเพราะว่า
ตอนนี้เราแต่งกายไม่เรียบร้อย
ด้วยการแต่งกายไม่สุภาพไม่เรียบร้อย ทีแรกก็ไม่คิดว่าจะได้มาตรงเนี้ยเพราะว่าอะไรไม่มี plan อะ ไม่มี plan อะไรอะหนุ่มเขาก็จะชอบถามว่าเออไปตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เป็นคนที่ไม่วางแผนนะครับไม่ต้องตกใจว่าทำไมถึง
เออ
เป็นคลิปแต่ละคลิปหรือ EP แต่ละ EP เนี่ยมันไม่ค่อยปะติดปะต่อกันเท่าไหร่
จะไปไหนก็ไป
อยากจะไปไหนก็ไปเป็นคนเรียวๆครับ
<laughs>
เป็นคนที่ไม่มีแผน
ถามก็เออก็เอาแต่หนุ่มพาไป สุดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ติดไปตัวมุมนี้ก็ได้
อันนั้นคือ ตรงนั้นคือ
อันนี้เป็นวัดโพ
เป็นวัดโพโอ้ FC เขาบอกนะว่า มาก็ต้องมาที่วัดพระแก้วกับวัดโพถ้างั้นก็ไปเดินที่วัดโพนิดนึง
ได้
โอเค
วัดโพจะเลืองชื่อในเรื่องของท่านวดแผนไทย
โอ้ผมต้องได้ไปนวดนะเนี่ย
แต่ต้องดูก่อนนะว่าวันนี้มีครูหมอที่เขานวดหรือเปล่า
อ่ะฮะ
แต่ที่นี่คือต้นตำรับเรื่องของการนวดแผนไทย
โอ้
ที่มีหลายท่ากระบวนการท่ามากๆ
อย่างนี้ต้องได้ไปเข้าไปดูแล้ว อันนี้คือเขาให้เข้าไปเลยใช่ไหม
เข้าไปได้เลยวัดโพ
ใช่ชุดแบบนี้ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
โอเค โอเคเราต้องระวังรถนิดนึง เข้าตรงไหนเอ่ย เข้าทางด้านข้างเลย คือตะกี้ก็ขี่รถ มาตรงนี้ที่หนึ่งแล้วอาจจะตอนไปที่ ปากน้ำอ่ะ
ไปท่าเตียนท่าน้ำ ท่าเรือ
ร้อนมากเลยทุกคน นี่ก็เราก็จะเข้าไป
วันนี้จะเป็นวัดที่มีพระนอนที่ใหญ่ที่สุด
จริงดิ
ในโลกถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าข้อมูลไม่ผิดนะถ้าไม่มีการอัปเดตข้อมูลใดๆแต่ที่แน่ๆใหญ่สุดในประเทศจะอยู่ที่นี่
อ๋อ
จะเป็นพระนอนปางไสยาสน์และเป็นพระที่นอนที่ท่าที่สวยด้วย
โอเคเราจะเข้าไปดูตรงที่ พระนอนเลย
อ่ะ
อ่านเองเดี๋ยวก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวจะรออ่านชื่อวัดนะวัดพระเขต
ชอช้าง
พรม วัดพระเศษ พล วิมลมังคาราม ราช บรม มหาวิหาร
ไม่ใช่ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร
มหาวิหารก็เกือบถูกทั้งหมดนั่นแหละ
เชตุพนไม่ใช่เชษ
<laughs> คิดว่าอ่านรวมกัน
<laughs> นี่แหละมันเป็นเสน่ห์ของภาษาไทย ประตูหนึ่งอีกประตูหนึ่งนี่ทางออก
อันนี้ทางออกโอ้โห ไม่เป็นไรมั้ง
คนไทยต่างชาติต้องไปซื้อตั๋ว
คน
ไม่เวลาคลิปออกไปเนี่ย
<laughs> ก็ น่าจะมีปัญหานะ
นี่พระนอน
ไหน
ที่จะต้องเข้าเนี่ยครับต้องเข้าไปข้างในสวยมาก
โอ้ ไปต้องไปดูก่อนไปดูพระนอนก่อนนะ กรุณาถอดรองเท้า
เรื่องของน้ำใส่ถุง
อ๋อแล้วก็เอาถุงไปส่งอีกที่ เวลาออกมาโอเคโอเค
นี่
โอเค เขาให้ถอดรองเท้าใส่ถุงก่อน ถ้ารองเท้าใครมีกลิ่นก็
แจ็คพอต
แจ็คพอตเลยเนาะ โอเค โอเค เนี่ยทุกคน โอ้โหก่อนเข้าไปเหมือนขึ้นสวรรค์เลยตอนเนี้ย มันเย็นมากอ่ะโหตัวใหญ่มากทุกคนเนี่ยบังลมหมดเลย ลมไม่ถึงผมเลยอ่ะ พอละมั้ง โคตรมีแรงเลยโอเคไป
เนี่ยสู้ได้ไหมกับที่ห้อยคอมา
โหเทียบกันได้อะ โอ้โห โอ้โห เห็นแขนก็ โอ้โหนั่นไงทุกคน เนี่ย โห ใหญ่จริงๆอะทุกคนนู่นอะ โอ้ my god แบบอลังการงานสร้าง อลังการงานสร้างจริงๆยังไง ใหญ่มากเลยทุกคน ทุกอย่างคือไม่ต้องเก็บไว้โทรศัพท์อ่ะทุกอย่างคือไปเก็บไว้ที่ YouTube อ่ะ สบาย ความจำแบบไม่ต้องซื้อ <laughs> นี่ไงก็จะมีเนาะ จำลองพระเล็กแล้วก็ มีห้ามเข้าไปด้วย เขาก็ใหญ่จริงๆอ่ะแต่เหมือนคุ้นๆอยู่ที่ลาวก็มีนะวัดภูเขาควายแต่จำไม่ได้ว่าใหญ่ขนาดนี้หรือเปล่า
ใหญ่มาก ที่ลาวมีพระปางนี้
มี มี
แต่ชื่อจะเรียกต่างกัน ปางไสยญาติเหมือนกันปางเดียวกันแต่ชื่อเนี่ยปางไสยญาติจะเหมือนกันทั่วโลก
ปางไสยญาติ
ใช่ปางไสยญาติจะเหมือนชื่อจะเหมือนกันทั่วโลกแต่ชื่อในแต่ละท้องถิ่นก็จะเรียกปางไสยญาติไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ที่นี่เขาจะเรียกว่าพระนอนสั้นๆเลยคือเรียกว่าพระนอนแต่ที่จริงมันคือลักษณะอิริยาบถพระไสยญาติก็คือทรงนอนนั่นแหละทรงบรรทม
อ๋อ
เป็นลวดลายวิจิตรงดงาม
นี่ไงเห็นแป๊บหนึ่งนะ
สิ่ง เหล่านี้
นี่ไงคนที่ พระนิดาแห่งการแผนไทยน่าจะเป็นคนนี้เหรอสอนนวดอ่ะ
รัชกาลที่3
อ้าวไม่ใช่เหรอ
เป็น รัชกาลที่3ไม่ได้เป็นคนสอนแต่เป็นคนที่ รุ่นแรกๆที่มีการพอมีการปวดนวดปุ๊บต้องมีการนวดต้องเอาแผนไทยเข้ามาต้องมีท่ากระบวนการต่างๆ
โอ้
นี่อันนี้คือลายลักษณ์วาดมือหมดเลยนะไม่ใช่พิมพ์นะวาดมือทั้งหมด
ฮะ อันนี้นะ
ใช่นี่แต่ให้ดูได้ใกล้ๆเพราะสีมันจะอาจจะแบบว่าบางอันก็คือ
ออกไปสีลอก
ถ้าเขาไม่มีใช่
โอ้โหละโอ้โหวาดไปอ่ะนู่นน่ะ
ถูกต้องนี่คือวาดมือทั้งหมดเลยเนี่ยเห็นไหมสังเกตไหมเห็นไหมลายเส้นบางอันก็ไม่เท่ากันนู่นนี่นั่นนะมันคือลายวาดมือทั้งหมด
โอ้โห
อันนี้ลงรักติดทองกับมือเหมือนกัน เนี่ยที่เขาบอกว่าไม่ให้นักท่องเที่ยวจับ เพราะว่ามันจะชำรุดได้ง่ายสีอะไรเนี่ยเห็นไหม
อ่าฮะโอ้เราเอาอันนี้มาครอบไปเลย
ใช่มัดปิดเอาไว้
อือฮึ โอเคนี่ก็ เดี๋ยวเราคิดว่าเราน่าจะถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ด้วยนะ น่าจะถ่ายนะ
ถ่ายได้
แล้วก็มาทางด้านพื้นเท้า พื้นเท้าเขาจะมี โอ้โหลวดลายอ่ะ นี่คือลวดลาย แล้วก็เป็นรูปโอ้ย sorry นี่ไง ลวดลายเยอะมากอ่ะ
ลวดลายตรงเนี้ยมันก็คือตรงนี้ครับก็คือพระพุทธบาทตามลักษณะมหาบุรุษ32ประการก็คือว่าเป็นลวดลายที่บอกว่าบ่งบอกว่าเนี่ยนี่คือบุคคลอัจฉริยะในระบบของพระพุทธเจ้าที่สมัยโบราณกาลว่าถ้ามีครบ32ประการตรงเนี้ยนั่นหมายความเป็นผู้ที่อย่างรู้ผู้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อย่างรู้
อาจจะข้อมูลไม่แน่ชัดนะครับสามารถศึกษาได้ข้อมูลตามนี้ได้
อือฮึ สามารถอ่านได้นะแคปเอาเลยนะใครจะอ่านนะ <laughs> โอ้ นี่ครับทุกคน ของไทยอ่ะเปิดที่10 บาทใส่บาท นี่ก็จะเป็นทางด้านหลัง คือใหญ่มากอ่ะ ดูดินักท่องเที่ยวเขาก็ ถ่ายเอาอะไรแบบเนี้ย
คนเขาคงจะมาเก็บลายไทย
อ่า มันก็สวยจริงนั่นแหละ ถ้างั้นคนไม่เยอะขนาดนี้
ใช่สวยมาก แล้วก็ ทางเราได้ดูละครไทยพีเรียดเรื่อง เดี๋ยวนะ เกี่ยวกับ ตอนที่มาริโอดารานักแสดงของประเทศไทยเล่นไหม เรื่องเกี่ยวกับ แพทย์แผนไทยอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดเลยอะ
ยังอ่ะเราเลยไม่ได้ดูเลยอะ
บอกเลยเดี๋ยวไปลองทุกคนลองไปติดตามดูนะครับที่นี่คือวัดที่ทางมาริโอทางพระเอกคนนี้ มาจารึ
มาถ่ายทำเหรอ
กเอาไว้ว่าที่นี่วัดนี้เป็นผู้ผลิตคิดค้นยาตำรับไทยจะอยู่ที่นี่
โอ้
จะสามารถหาดูได้ตาม โบสถ์ฝาผนังโบสถ์เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน
โอเค ข้อมูลแน่นทุกคนถ้ามาเราก็มาเหมือนจะถ่ายเอาอย่างเดียวไม่รู้ข้อมูลอะไรอ่ะ
<laughs> อาจจะไม่ 100%นะเท่าที่จำได้เท่าที่
เออ
เคยมีข้อมูลมา
อ่ะฮะ
เรื่องหมอหลวง
อ๋ออันนี้มาริโอแสดง
นี่ดารานำดาราชายของประเทศไทย
<laughs> ไป ลงไป แล้วก็ถุงนี่ก็นี่ไงใส่
คืนด้านหน้า
ต้องคืนเขานะไม่ต้องเอาไปเลยนะเขาไม่ได้แจก เขาแค่กลัวมันมีคราบมีฝุ่นน่ะ โอเคไป นี่ไงโดยรวมแล้วก็จะม
เราเดินทะลุเข้าไปี
ฮะ
เดินต้องเดินทะลุเข้าไปข้างใน
มันจะมีอะไรอีกอ่ะ
นี่ไงที่จะไปดู กำแพงอันนั้นไงไอ้ที่หมอของหมอหลวงอ่ะ
อ๋อโอเค ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้อ่ะผู้นำโลกกับวัด
กับวัดโพ
ผู้นำโลกคืออะไรเนาะ
ก็คือผู้นำศาสนาโลกอ่ะก็มาที่นี่
โอ้เคยมาที่นี่แล้ว
ใช่นี่ไงเขาจะลงเอาภาพมาให้ดูว่าเนี่ยเหมือนภาพเนี่ยก็คือสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสมาที่นี่
โอบามาก็มา
โอ้มาเยอะแยะเลยผู้นำโลกก็มาที่นี่
สีจิ้นผิงก็มาแล้วไงยังไง มีนั่นไหมปูตินอ่ะ
มา
ไหนนอ วลาดิเมียร์ปูตินสีจิ้นผิงมาแล้ว นาย โอมาคงก็มานะฝรั่งเศสนี่ไง นายเอมานูเอลมาคงฮะ
แห่งเบลเยียม
เบลเยียม หมดแล้วอะ
ตอนนี้ก็คือภายในพระอุโบสถเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน
โอเคไป โอเค คือเรามาตรงนี้เรามาดูกำแพงที่มี
การ
การ
สลักข้อมูลว่านี่คือยาตัวแรกของประเทศไทยยาตัวแรกของหมอหลวงเป็นตัว
สลัก อ๋อ
ที่ทาง ภาพยนตร์เนี่ย ผู้กำกับภาพยนตร์เนี่ยเอาไปทำแล้วก็ไม่ใช่มีเฉพาะตำรับยาอาจจะบันทึกความดีของท่านใดคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งของ เจ้าพระยาหรือบุคคลสำคัญของประเทศก็จะจารึกเอาไว้ในนี้ด้วยนั่นหมายความว่าสิ่งจารึกตรงนี้ได้ก็คือพระเจ้าแผ่นดินสมัยนั้นต้องเป็นผู้อนุญาตเท่านั้น
อ่าฮะ โอ้
เพราะถือว่าเป็นวัดสำคัญที่เก็บโบราณสถานโบราณ นวัตถุอะไรเนี่ยเก็บไว้ค่อนข้างเยอะเนี่ยมีทั้งตัวนี้กับตัวนี้ข้างใน
ไป ไปลองไปดู ถ้าหนุ่มไปลาวนะหนุ่มถามอะไรเราจะรู้อะตอบไหม ไม่รู้จะตอบอะไรเลย ประวัติศาสตร์ไม่แน่นนะเราอะ
เอาก็ไม่แน่น
ก็รู้คิดว่ารู้เยอะโอ้โหพระนั่งเรียนกันเลย
เรียง
นี่ก็เดินเดินเดินมาก็ได้เกือบระยะหนึ่งเลยนะเป็นชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมงมั้งถึงมั้ง
ได้
ได้นะเดินทางมาคุยกันมาตั้งแต่ที่ วังอะกำแพงวังใช่ไหม
พระบรมมหาราชวัง
พระบรมมหาราชวัง ใช่ก็เดินมาแล้วก็คุยกันมาก็ฟังเรื่องราวที่หนุ่มเขาแบบ เล่าให้ฟังอ่ะก็ข้อมูลก็เยอะนะ
บอกก่อนนะว่าข้อมูลอาจจะถูกบ้างไม่ถูกบ้างแต่เป็นข้อมูลที่อยู่ในความทรงจำที่ตลอดอายุ
อือฮึ
ที่มีมา
โอเค ก็ต้องก็ซึมซับไปเยอะอยู่นะ ฟังไปก็ซึมซับไปเยอะถ้าอะไรผิดอะไรถูกก็สามารถคอมเมนต์ได้
อ่าฮะ
ครับก็ แล้วก็ ที่วัดที่ไทยอะตามที่ไปดูก็จะมีเป็นเอกลักษณ์ก็คือลายลักษณ์อักษรศิลปะต่างๆ
ใช่
จะทำด้วยมือ เหมือนกำแพงเหมือนเสาอะเขาจะแบบ
เมื่อกี้ใช่ไหมเหมือนเมื่อกี้ก็คือเขาเรียกว่าวิจิตรกรรมเป็นการวาดรูปภาพ
อืม
จิตรกรรมฝาผนัง
อ่า
นะครับ
เยอะมากอ่ะ
เป็นลงสีน้ำบ้างบางครั้งก็จะเป็นการลง
อัน
รัก
สีทองอะไรอ่ะ
ปัดทองนะครับ
ใช่
ลงรักปัดทองบ้างนะครับ บางครั้งก็แกะสลักจากหินอ่อนบ้างนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า ป่าเขาต้องการสื่ออะไรในตัววัตถุอันนั้นๆนะครับ
อือฮึครับโอเคครับ ก็เราก็จะออกเดินทางไปต่อไปดูที่อะไรนะสถานที่ต่อไป
พิพิธภัณฑ์รัตนโกสินทร์
พิพิธภัณฑ์ ที่เป็นรถไฟเหรอ
ไม่
เออที่มีชีวิตเหรอ
พิพิธภัณฑ์มีชีวิต
โอเค
เขาที่นี่เขาบอกก่อนว่าเขาคือวัยรุ่นเขาจะไม่ค่อยเรียกชื่อเต็มกันเขาจะตั้งชื่อกันไปเรื่อยๆนะครับเหมือนวันนี้ก็คืออยากจะพาไปดู พิพิธภัณฑ์มีชีวิตมีชีวิตอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ชื่อเต็มๆของมันก็คือพิพิธภัณฑ์รัตนโกสินทร์
โอเค
เราจะไปย้อนเมืองกัน
ถ้างั้น ก็เราก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ ถ้าว่า ถ้าใครชอบก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคขอบคุณหนุ่มมากครับ สวัสดี